Good morning สวัสดีตอนเช้าจ้า สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลังบ้านเด้อ อยู่หลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ มาเก็บผักบุ้ง มาเก็บผักบุ้งไปนึ่งปลาเด้อจ้ะเด้อ โอเค ตอนเช้าๆ ก็จะไม่มีคิ้วเด้อ หน้าก็จะซีดๆ หน่อยนะจ๊ะ ไป เราเก็บผักกัน ลงได้ปะเนี่ย น้ำมันลึกปะวะ น้ำลึกปะเนี่ย อุ้ย โอ้ ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แก่ปะ เก็บผักบุ้ง ปลา สาวน้อยบ้านนา สปาบ้านทุ่ง ครับ น้ำขึ้นเลิกปานนี้ ที่มีหอยเชอรี่ด้วยจ้ะ หลังบ้านอันนี้มีหอดแบบว่า มีหอยเชอรี่ มีผักบุ้งเด้อเพื่อนๆ จ้ะ วันนี้เวลาไม่มี มีมาก พ่อ ได้ยินเสียงน้ำต่ำๆ ที่ไสเนี่ย ฮะ มาเลย มาเลยนะ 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 อยู่ไหน อยู่ไหน ถึกแสคัก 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 อุ้ย ยุงก็มีนะ มีหม้อ อันตรายแล้ว อันตรายแล้ว ไอ้นี่มาแล้ว อันตรายแล้ว ไอ้โมมาแล้ว โอ๊ย ตกน้ำแล้วเนี่ย โอ้โห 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 เบิ่งมัน เบิ่งมัน เก็บผักได้แค่นี้แหละ เพื่อนๆ จ้า เก็บผักได้แค่นี้เด้อ บักตัวป่วนมาแล้ว เดี๋ยวมันสิแล่นตำกล้องเฮาแหม ไปเลย ไปเลย ขึ้นบ้านเลย โอ้โห ไปไหนมาเนี่ย โอ้โห โอ้ อื้อหือ ได้แค่นี้นะคะ โอเค เพื่อนๆ จ้า ได้ผักแค่นี้นะจ้า เพื่อนๆ จ้า เราจะนึ่งปลาทูเด้อ นึ่งผัก นึ่งแบบบ้านๆ นึ่งใส่หวดเด้อเพื่อนๆ จ้า เราจะนึ่งแบบบ้านๆ เด้อ มะเขือลงไปก่อน เพราะว่ามันมะเขือ บักบวบ เหลือผักน้ำเด้อ นี่คือปลาทูนะจ๊ะ ผักควันขึ้นแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะเอาปลาทูลงไปเด้อ เดี๋ยวรอ จริงๆ ถามว่านึ่งใส่ซึ้ง นึ่งใส่ซึ้งก็ได้ แต่ว่าเราไม่อยากทำเด้อ เราอยากทำแบบนี้ นึกถึงสมัยแบบว่าเป็นเด็กน้อยนะจ๊ะเนาะ นึ่งใส่หวดสินะจ๊ะ เอาแบบบ้านๆ เฮาสินะ โอเค เราปลาทูลงไปแล้วจ้า โอเคนะ เดี๋ยวเราปิดฝาเลยนะ ปั๊บ ปิดฝา รออีกสัก 5 นาที โอเค จี่พริกด้วยจ้ะ จี่พริก เสร็จแล้วจ้า นึ่งปลาทูจ้า สุกแล้ว ปิดฝาเหมือนเดิม โอเคจ้ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ปลาร้าเด้อ ปลาร้าที่เราจะทำแจ่วมะเขือเทศ แต่ว่าต้องใส่ปลาร้าด้วยเด้อ อันนี้คือใบมะกรูด หัวหอม มะเขือเทศ กระเทียม พริก รากผักชี โอเค หมดเลย เดี๋ยวไปตำดีกว่า เดี๋ยวเราไปตำเลยจ้า โอ้โห ควันโขมงเลยจ้า นึ่งปลาผักรวมนี่จ้า ฟับ เสร็จแล้วจ้า น้ำพริกปลาร้ามะเขือเทศ ปลาทูนึ่งผักลวก เอ้ย ผัก นึ่งปลาเด้อจ้าเด้อ นึ่งปลากับแจ่ว น่ากินไหม มะเขือ บวบ ผักหนาม ผักบุ้งหลังบ้านที่เราเก็บมา แล้วก็ปลาทูจ้า โอเค เราไปยัมมี่กันเลยจ้า ไปยัมมี่